สวัสดีค่ะ พบกับ Sun Lady ติ๊กค่ะ ลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะติ๊กจะพาดูตัว เอ็ม จี สาม ที่ร้าน Sun Auto Center ของเรานะคะ วันนี้เรามี เอ็ม จี สาม All New หนึ่ง จุด ห้า ดี นะคะ ตัวนี้เป็น Black Roof Red Body ค่ะ ลูกค้าค่ะ รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วย ราคานะคะ คันนี้เราขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รับไปเลยส่วนลดเงินดาวน์ สามหมื่น บาทค่ะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คันนี้เราจะเหลือยอดจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ รับไปเลยกับโปรโมชั่นขับฟรีจ่ายค่างวดคนละครึ่งอีก หก เดือนค่ะ ลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ เป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้ามีโลโก้ของ เอ็ม จี อยู่ด้านหน้าตรงกลางค่ะ มีเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด สาม จุดค่ะ ภายในคันนี้นะคะจะมาพร้อมกับเบาะผ้าค่ะ ส่วนเกียร์ของคันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ลูกค้าค่ะใช้งานง่ายนะคะ ในเรื่องของระบบแอร์นะคะ จะเป็นออโต้เหมือนกันนะคะ สามารถเปิดแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ เครื่องเสียงค่ะ ลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี ได้นะคะบลูทูธได้เหมือนกัน ภายในของเขานะคะ คอนโซลด้านหน้านะคะ ตกแต่งสวยงามค่ะ ลูกค้าค่ะในมีในเรื่องของการตกแต่งด้วยลวดลายเคปลานะคะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับระบบ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ พวงมาลัยของคันนี้นะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยธรรมดาแบบสามก้านนะคะ จับง่ายนะคะ ลูกค้าค่ะ ในเรื่องของกระจกมองข้างนะคะ คันนี้จะมาพร้อมกับการปรับไฟฟ้าค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาเจ้า เอ็ม จี สาม อยู่นะคะ ลูกค้าขาสามารถทิ้งชื่อและเบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ